เราพาครอบครัวมา เที่ยวในช่วง holiday นะคะปีเตอร์ได้ได้ ไอ ดี card ไทยนานแล้วนะคะ ก็ลองใช้เป็นครั้งแรกเลย ใช้ ไอ ดี card ได้ราคาคนไทยเลย โอ้โห นางดีใจใหญ่เลยค่ะ ดูนิวตันกับตาปีเตอร์ happy ใหญ่เลย
ลงมาแล้ว
เก่งนั่นน่ะ
นานั่งนั่ง
Family โอ้โหปั่น
โอ้โห
ปั่นจนขาโป่ง
ว้าว
นี่ไง
เอาเขาเขาอยู่อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่เขาปล่อยธรรมชาติ
ปล่อยธรรมชาติเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
เป็นเสือกับสิงโตนะคะ
น่ารักจังเลยค่ะทุกคน
นี่นะพ่อต้องที่เราจะมาดูแมวน้ำ
โอ้โห ตัวอะไรเนี่ย นิวตันเห็นไหม
ตอนนี้เราจะไปดูแมวน้ำนะ
ไม่ต้องไปดูหรอกลูกแม่ว่าเสียเวลามาก
แม่ดู
ใช่ เรามีเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงครับครับครับ
เดี๋ยวเราต้องกลับไปหายายแจ๋วกับยายพรเอ้ยยายแจ๋วกับตาสี
โอ้
น่ารัก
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 ตัวสองตัวเลย
นิวตันบอกน่ารัก
สองตัวเลย
แมวน้ำปฏิบัติ not go
เป็นเพื่อตายค่ะ
เอาแม่มันเป็นปูนด้วยล่ะ
เอาเจ้าเต่าครับ เต่าชื่อว่าอะไรอ่ะภาษาอังกฤษอ่ะ
โห
เชิดเถอะ
เชอเชอ
นาวมาดูดิ
สองตัวนี้จะสู้กันแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยต่อยกันแล้ว ต่อยกันแล้ว
เอ๊ะตัวอะไร
ตัวอะไรตัวใหญ่มากเลย
นี่เจ้าเต่า เป็นใคร
โอ้
กูเจ้าโทโท
ว้าว turtle
เน่เดี๋ยวตั้งมานี่ก่อน
ว้า ว
นาวเอ๊ะ
นู่นน่ะ พี่นาย พี่นายตั้งหนึ่ง
ปีนดูหน่อยได้ไหมอ
อย่าไปปีน
ี
อย่าไปปีน
อีโกน่า
ครับ อีกัวน่าหัวแรด
นั่นน่ะเหรอ
ครับ
เฮ้ย อยู่นั่นน่ะ อีโกน่ามานี่น่าเจออีโกน่าแล้ว
โอ้ย
นั่นน่ะมันแอบอยู่ตรงนั้นน่ะ
เออ นิวตันชอบตัวนี้เหรอลูก
นั่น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 
โอ้ย
ใหญ่มาก
นั่น เดี๋ยวหล่น
เต่าเหรอ
เต่าครับ turtle
เต่าไม่ชอบกินผัก
turtle
น่าเดินไปไหนตลาดนั้น
เออ เออ เต่าเยอะเลย ตัวใหญ่มาก
เต่าอยู่หน้าห้องน้ำ
ฟาวิฟาวิ
ตาเจออะไรตาเจอ
ตาเจออะไรเร็วเร็วนิวตันมาดู
นาวมานาวไปดูนี่
ตะกรวดใต้
ตัวอะไร
ฝรั่งเนาะนี่พามาดูอะไรนี่พามาดูพามาดูตะกรวด
นาวดู มานี่ดูตัวนั้นสิ
นิวตันไม่กลัวเหรอลูก
นั่นเนี่ยตัวอะไรตัวตัวอะไร
ตะกรวดตะกรวดใต้ลูก
ตะกรวดใต้เรียกพ่อพ่อตัว พี่เงินกับพี่ทองนะคะ
คุณเจ้า คุณพระเจ้า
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 โอ้
พอไปดูที่อื่นไป
เต่าหกเหลือง โอ้ยมีเต่าเต่าหกเลย โอเค
พ่อไปแล้ว
โอเค โอ้ครับครับครับ โอเค มา
ขึ้นรถกันขึ้นรถ
ขึ้นรถลูกขึ้นรถ
มีน้ำตกด้วย ทำไมน้ำตกตรงนี้
โอ้โห ร้านอาหารข้างทางค่ะทุกคน
โอ้ยเฮ้ย
ตรงข้ามกับเลื้อยคลาน
ไหน ไหน ไง หน้าตัวสีดำๆนั่นน่ะ ตัวสีดำๆสองต้นนั่นนั่นนั่นโอ้โห
อ๋อ <laughs> โอ้ ดูมันกระโดดนู่นน่ะนะ
โหเต็มเลย
เออ หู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 เอาเอา โอ้โชว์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 โอ้ นี่ นี่นี่
สีขาวอยู่ข้างบนน่ะนั่นน่ะตัวสีดำมันปิ่นนะ
เอาโดดโดดโดดโอ้โอ้
ปล่อยตามธรรมชาติ
โอเค
เขาปล่อยตามธรรมชาติดีนะ
คนนี้ก็ดูแต่ปลาในน้ำ
เออมีปลาด้วย
อือหือ
ไหนป่า
ปลาในน้ำนะ
พี่เสือ
มีเฉือ
ทำไม
ไหนเฉือ
ที่มันชอบ เมื่อกี้คือตัวอะไรอ่ะ
ชะนีลูก
ชะนีชอบกินปลาเหรอ
ไม่ชะนีกินผักผลไม้ลูก
เขาอยากเป็น ชะนีชอบกินของที่มีประโยชน์ที่สุด ชะนีดูชะนีสิ
นี่ไง
เขาเลี้ยงยังไงไม่ให้มันกระโดดต้นไม้หนีออกนอกสวนสัตว์ได้
เออเนาะ
เขาทำยังไง
มันอยู่กันเป็นซอกเป็นมุมดีแต่
เขาทำยังไงอ่ะ เออแปลกว่ะ
อืม
แล้วมันมีเด็กขังเลยนะ
ถ้าตกน้ำเปียก
อยู่อยู่แบบธรรมชาติ
นั่นไง
นี่ไงเจ้าสีดำ
นั่นไงตัวสีดำ
น่ะมีสีขาวด้วย
นั่นน่ะ นั่นไง นั่นไง
มันไม่โดดเนาะ มันน่าจะโดด
มันกระโดดไป
หูศัตรูของชะนีคืออะไร
มนุษย์ค่ะ
มนุษย์ <laughs>
มือพระเจ้ามือพระเจ้าอะไรอ่ะ
ตัวอะไร
โอ้มันใหญ่มันกว้างมันดูไม่หมดหรอกค่ะ
เอ๋
วันหนึ่งอะค่ะ
ย
ทุกคน
ว้าว flamingo bird
โอ้สเมล
flamingo bird
เฮ้ยเจพอน
ตัวอะไรนะ
ออชี
จักกระจอกเทศ
กระจอกเทศ
อืม นกยูงขาว
นั่นไงมีม้าด้วยมีม้าอะไรด้วย
ม้าแคระลูก
ฮะ
ม้าแคะ โพตี
ที่ เนี่ยนกสิ
ไหนพญาแร้งพญาแร้งอยู่ไหนพญาแร้ง
พลาแรงเหรอ
ฝั่งนี้คืออะไร
พญาแร้งด้วยเหรอพญา
ไหน
ฝั่งนี้คืออะไรลูกนี่
แร้งอยู่ไหนอ่ะ
ไม่มีอะไร มีนก
พญาแร้งอยู่ไหนอ่ะ
มีนกนะ ฝั่งนี้มีนก
เวอร์
นี่วัวกระทิงเลยนะเนี่ย
พี่พรมีนกด้วยอ่ะ
Big Buffalo is so there นู้นนะคะก็มีอีก
So when we walk around, we can pull them up to there in the trolley. Get a good look. We'll walk around. We'll go back, go for a drive round, then we'll get the trolley and we can walk around.
No, after take this car, proper one hour, take this car back.
Yeah, back and then walk around.
โอ้ยมีช้างด้วย ว้าว <laughs> He is Thai.
อ๋อไม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้สวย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 นู่นไม่ต้องดู อุ้ยอุ้ยน่ากลัว ไม่ต้องดูน่ากลัว พี่นายพี่นายอย่ามายืนใกล้รถ bye bye เฮ้ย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 เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยนั่นมันนก มันตัวอะไรอ่ะ ตัวเบ้อเร่อเลยตรงนู้นน่ะ ที่เป็นปูน โอ้เหรอโอ้โหนกกระจอกเทศกับกวางอยู่ด้วยกันค่ะอุ้ยตัวนี้เขากินเขากินนมค่ะทุกคนเนี่ยกินนมใหญ่เลย ก็ไม่แปลกหรอกที่เขาแพงนิดนึงนะคะสำหรับชาวต่างชาติ สามร้อยห้าสิบ แต่ว่าแฟนพี่ธนัทได้ ไอ ดี card โชว์ ไอ ดี card เขาเรียก pink card นะคะ pink บัตรประชาชนคนไทย นกอีมู นกกีวี นกอะไรอีก ปีเตอร์ ทางขึ้นนะคะ ให้อาหารยีราฟค่ะ นู่นม้าลาย นกกระจอกเทศ เนี่ยค่ะ ทางขึ้นนะคะ สุดยอดมากเลยทางขึ้น โอ้ให้อาหารมันเหรอ โอ้ยีราฟ กินหญ้านะคะ โอ้ยมะนาวจับ โอ้ยพี่นายให้อาหารวิลิ้นมันยาวมากเลยเนาะพี่นายเนาะ เอานิวตันนิวตันให้โอ้โหนิวตันนี่ไม่กลัวเลยนะ มึงระวัง ระวังเนาะ เออ พี่พี่นายให้น้องให้น้องป้อนด้วย <laughs> อยากนั่งข้างหลังเอาก็นั่งข้างหลังเลยนั่ง อย่าโดด อย่าโดด
ก็ขับรถไปเราไม่ลงครับ เพราะว่า
Go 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 go
เราจะ ไปดู tiger กับ
We
กับไล่กับ
going to see tiger and lion.
กับบ้าน กับ lion
นู่นอะไรอ่ะ เออ คืออะไรยาวๆนู่นน่ะ แม่
ชอบนะเนี่ย
อะไรนะเนี่ย
แพะภูเขา
อ๋อเหรอ
แพะอะไรนะแพะภูเขาแบบยาวแบบเป็นแพะ
อ๋อ ว้าว
ดูแพะภูเขาลูก
โอ้แพะภู
นาวอะไรอะอะไรตรงนั้นน่ะน้าหันไปดูอะไรนั่นน่ะ
อุ้ยนี่ไงนกพออยู่
นกยูง
นกยูงนกยูง
สนใจในส่วนของการแสดงความสามารถของแมวน้ำแสนรู้ซึ่งจะเริ่มทำการแสดงในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาตรงในขณะนี้เปิดจำหน่ายบัตรแล้วนะครับผู้ใหญ่ สี่สิบ บาท เด็ก ยี่สิบ บาทนักท่องเที่ยวใดที่สนใจก็สามารถสำรองที่นั่งได้นะครับที่ส่วนการแสดงความสามารถของแมวน้ำแสนรู้ของเราในเวลานี้นะครับ
นี่มีเสือมีเสือด้วยมาถึงกรงเสือแล้วว้าว
ไม่เห็นเดินเลยค่ะ
ว้าย lion lion lion
ดูแต่สิงโต
เนี่ยโอ้ stop here stop here
ไปดูใกล้ๆไหม
stop here stop here
ใกล้ๆนี่นี่อยากไปดู
โอ้
เขานอน
เออต้องไปลงไปดู
ไม่มีปลาหรอกลูก <laughs> นี่มาดูนี่มา lion lion here
lion
โอ้ยตัวมันใหญ่มากเลยพี่นายอานิวตันเห็นไหม
เฮ้ยเออเห็นแล้วเอาปีนดู
โอ้เสืออาปากกว้างเลย
น่าดูนั่นนั่นเหรอ
อ๋อ นี่ไง
มีนี่ตัวนึงจอ
อันนี้นี่ stop stop here stop here โอเค we can see แม่ลงมาดูได้ไกลๆเด้เอาไหมอย่าไปแย่เขานะ อย่าอย่าอย่าไปจับด้วย เขาห้ามจับห้ามเคาะกระจก ดูเหมือนเขาผอมนะ
โอ้เขากำลังเข้าสู่วัยชราแล้ว
ตายแล้ว
เขาห้ามเคาะห้ามเคาะกระจกนะยายจะต้องคัดภาพเยอะเลยนะเนี่ยอุ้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 ย
โยโย่เขาชื่อโยโย่ลูก
อ๋อออกมาข้างนอกแล้วโอ้ย
ไม่ไหน
นั่งนั่งระวังโอ้
เสือแม่อุ้มแม่อุ้มลูก
อย่าเคาะกระจกนะ ถือแนะนำตระกูลเสือ
นางเรียนมาแล้ว
ครับครับครับว้าเสือเสือเร็วๆเข้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นางนั่งตรงนี้นะ
very healthy
เราจะได้มองเห็นชัด
เอาเอา
เห็นชัด
ตรงไหน
ยานเพียบ
มาแล้วมาแล้ว
bye bye ลูก bye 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 ทุกคนเลย เร็ว bye bye โอ้
เขาตามมาข้างหลังเราด้วย
อ๋อ
เขาตามมาข้างหลัง
อันนี้สัตว์เยอะแยะเลย โอ้สวนน้ำนะคะสวนน้ำโคราช เนี่ยสวนน้ำโคราชโอเคโอเค
มากกว่า สองร้อย ชนิดค่ะ ระยะทางการชมสัตว์ประมาณ ห้า กิโลเมตรนะคะนะคะ เดินเข้าไปชมได้ค่ะ
ใช่เต็มเลย เยอะ อืม
ลงชมเชิญค่ะ เต่าเทศนะคะ
ตัว
นกเงือกเต่ากระต่ายม้าแคระจะออกไว้ชมได้อย่างใกล้ชิดเลยนะคะ ถัดไปด้านหลังไปดมนกยูงขาวหงส์ขาวนั้นเธอสามารถเปิดประตูเดินเข้าไปชมได้ค่ะ อยู่ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะคะและเป็นสัตว์ฟันแทะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วยค่ะ
น่ากลัว
โอ้ดูกวางนี่เด เห็นไหมเห็นไหม
ซ้ายมือตัวนี้เป็นเก้งเผือกค่ะ ตัวสีขาวนอนอยู่ด้านในนะคะ
โอ้เก้งนะคะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ถัดมาซ้ายมือเป็นด้านหลังเสือจัดแสดงนกกระเรียนโลกนะคะ
ตัวไหนตัวใหญ่ ไปทั่วไปเที่ยวเนี่ย
นีตัน
ใช่ทวดทวดแก่แล้วในตั้นครับอย่าพอเรียกครับ
นีตันครับ
อุ๊ยมีไดโนเสาร์ด้วย
หา
หา
ของมือจะเป็นโซนไดโนแลนด์ดินแดนไดโนเสาร์นะคะ จะมีฮิปโปโปเตมัสจะแสดง
ไดโน
ลงตรงนี้ก็ได้อะ
โต
นี่เดี๋ยวให้ทวดนั่งตรงนี้ใกล้ๆกับยีราฟเลย
โอ้เสา
ในในช่วงนั่งตรงไหน
เอาเสาได้ โอ้
แล้วเราก็เดินนะ
ได้
เราเดินกันให้ทวดนั่งรอ
ฉันมีสู้ฉันเป็นขอสู้กับไดโนเสาร์
ด้านหน้า
แม่นาว ดูสิคอยาวมาก โอ้โห โคตรยาวเลยมันเนี่ย นาว ทำไมไม่เห็นตัวเลย นาว แต่ว่ามัน นาวโอ้ย
เห็นปากไดโนเสาร์ไหม โอ้แสดงว่าเขากลัวเขาเจ็บมันรองเท้ากัดหรือเปล่า
แม่นาว นาวมาดิ นาว
ตั้นอย่าถอดถ้าตั้นถอดแม่พากลับจริงๆนะ
แม่นาว
อุ้ยนั่นนั่นตัวถ้าตั้นถอดแม่พากลับ
ไดโนเสาร์ทั้งนั้นเลย
ไอ้
โอ้โหนี่เห็นไหมอะไรตัวอะไรเนี่ยอันเนี้ย
วะ
อันนั้นตัว
มีหนามด้วย
แกสโตเนียลูกแกสโตเนีย
เออ
พี่นายปล่อยพลังใส่เลยลูก
อ๋อนี่ไง
เอาหมวกมาถ้าไม่ใส่อ่ะ
มีต้นโบอับด้วยนะเนี่ย ตัวมันใหญ่มากเลยพี่นาย
ตัวไหนอะ
ทุกตัวเลย
เอ๊ะ
เนี่ย Korat Zoo พี่นาย
ฮะ
ดูตัวนี้ดิ โอ้ มันมีน้ำกระเซ็นใส่นะคะทุกคน
หน้าน้ำกระเด็นใส่เลย
โห น้ำกระ
เรียกคือ
ว้าว เราเดินเข้าไปตรงโน้นไหมน่ะ เดินไหวไหมนาง
จะพอมีต่อ
ฮะ
เฮ้ย
อ๋อมาพี่นายยายพาไปมา โบอับนั้นคะเนี่ย โอ้โห ว้าย ไปดูแล้วก็เดินกลับพี่นายอย่าซนนะเดินไปดีๆก็หนูอย่าเดินเดินแต่ตรงที่ทางมันดีลูก
เฮ้ยเรากลัวตกอ่ะ
โอ้ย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 
มะนาว
กลัวกลัวกลับทางไหนอ่ะ
ไปถ่ายรูปตรงนี้เลย
อ่ะอ่ะอย่าถ่ายรูปให้
จะพอทำไม
ไปเดินไปเดินไวๆเลย จะได้ไปหาแม่นาวด้วย อุ้ยมีกวางกวางกวางน้อย
เฮ้ย
เห็นไหม
สวัสดี
เออสวัสดี เจ้ากวางน้อย
มันชอบอยู่คนเดียวทำไมอ่ะเรากลัว
เออมาอยู่คนเดียวทำไม
เพื่อแกล้งมันหรือเปล่า
อืม มีคนแกล้งมันแน่ๆเลยเนาะหู หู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 
โคตรจังมาอ้าว อ้าว
อ้าว
ไม่มีทางไปแล้ว
มันมีทางออกทางนี้อ่ะ
นี่เหรอ
มันทางออกไปด้านหน้าเลยนะเนี่ย
จริงเหรอ นี่เหรอ
เออ
อ้าว
ทางออกมาด้านหน้าเดี๋ยวเราดูซิมันมีอะไร
อ้า แต่ แต่มันมาได้ยังไงอ่ะ
โอ้สวนน้ำลูก
วะ
อ๋อร้านอาหารอยู่ตรงโน้นรู้แล้วรู้แล้ว
จ้าดอย อืม เอ้า เอ๊ะ เอากลับที่เดิมพี่เลยนะ
พี่นายดูเขาดีๆนะลูกอย่าไปเข้าใกล้เขาเดี๋ยวเขาตกใจ เดี๋ยวน้องตกใจนะครับ
เอาน้ำหวานแม่หายไปไหน
ระวังเขาชนเอานะเขามีเขาแหลมด้วย อุ้ยมาหลายตัวเลยเห็นไหม
มาไปไหน
หูมีกวางด้วย กวางเดินตามถนนโอ้โห
กวางตัวนั้น
เออตัวเล็กๆตัวเล็กๆน่ารักมากเลย
เดี๋ยวไปดูอ่ะ เราเดินตามเขาสิ
เออ
อยากเล่นกับตัวเนี้ย
เขาไม่ให้เล่นหรอกลูกอย่าไปรบกวนเขา
เราอยากเล่นกับตัวเนี้ย
เราดูเขาเฉยๆนะครับ
เขาน่ารักอ่ะ
เขาน่ารักมากเลย
ทำไมตัวนี้คนเรา
โอ้โห โอ้โหไม่ยอมไม่ยอมหลบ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  <laughs> นู่นข้างหน้าอีก
อยู่ในประสัตว์สังคมนะคะเขาจึงอยู่ร่วมกับนกกระจอกเทศและม้าลายได้นะคะ
ตาไปไหนต่อ
ฝั่งมาซ้ายมือค่ะบ้านของแรดขาวค่ะรักน้องแสนดีค่ะแรดน้อยวัยสิบขวบนะคะ
กลับบ้านลูกได้เวลาน้องนอนแล้ว ตัวแสนรักกับแสนดีว้าว สี่ขวบนะเนี่ยตัวบักเอฟ
ยังโตไม่เต็มวัยนะคะ
อือหือแสนรักกับแสนดี
แรดขาวเป็นสัตว์ที่หนังหนาสายตาสั้นนะคะประสาทหูและจมูกมีเบาหนึ่งฝั่งเลยค่ะ และซ้ายมือค่ะเป็นซุ้มของสวนน้ำนะคะค่าเข้าสวนน้ำ
เออนี่เยอะเยอะ
ผู้ใหญ่ ยี่สิบบาท เด็กโต ยี่สิบบาท เด็กเล็ก ห้าบาทค่ะ ผู้สูงอายุเข้าฟรี
ทางเข้าสวนสัตว์นะคะ สิ้นสุดการท่องเที่ยวแล้ว วันนี้พายายป้อมนะคะพาฝรั่งพาทุกคนมาเที่ยวค่ะ